เบอร์เกอร์คนนี้เขาไม่มองเลย
ไม่ใช่ไม่มองเรามองไม่เห็น
อุ้ยดูบนหัวเราดิ
ไหนอะ
อ๋อไม่ใช่หัวเรา
หัวใคร
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเทนนิสเกมกากและมากับ
พี่ปุกกี้สายแจกเองค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้พวกเราจะมาเล่น obby map อะไรคะ
ESCAPE Super Fat Guy Obby ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ชายกายนะคะกายเมฆอันนั้นไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะกายไม่ได้อ้วนนะคะ
ไปค่ะ
ภารกิจของเราคืออะไรคะเนี่ย
เขาบอกให้เก็บแฮมเบอร์เกอร์30
อ๋อเก็บแฮมเบอร์เกอร์นี่ไง
เราเก็บได้1อันแล้ว
เก็บได้หนึ่งอันแล้วเหมือนกัน ไปจ้า นี่เราเจออันหนึ่งแล้ว
มองให้ทั่วนะอุ้ยนั่นนั่นนั่น
ไหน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 
นี่ โอ้โหอันนี้น่ารักจังเลยอะสัตว์อะ เอาอะไรดี
อุ้ยอันนี้เราต้องกระโดดคุณโอ้ยโอ้
อุ้ย มีความเป็น obby
แล้วก็ต้องเก็บของด้วยค่ะ
ใช่ เจ๋งไม่เจ๋งไปอีกนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเราอ้าวตายเฉยงงแล้วเนี่ย
ตายได้ยังไงปีกคุณใหญ่หรือเปล่า
ปิ้ว
มาแล้ว นางฟ้ากำลังบิน
มาแล้วอุ้ยบนหัวเรามีลูกศรด้วยอะทำไมอะ
ไหนบนหัวเราเหรอ
บนหัวเราหัวพี่แป้งมีดูดิ
เฮ้ยมีได้ไงอะ
ไม่รู้ มีบอกว่าไปทางไหนด้วย
โอ้โหคุณรอหนูโอ้ยหนูก็มี
อ้าว อ้าวถ้าตายทีนึงเหรอถึงจะขึ้นอะ ใช่ไหม ถ้าตายเพราะเมื่อกี้เราตายมันอยู่ก็ขึ้นเลยแล้วตอนนี้ก็คือเรานอนแอ้งแม้งอยู่คุณเห็นปะ
ใช่ เฮ้ยแล้วกระโดดสิ
ดูดิดูเรานอนแอ้งแม้งสิ
คุณกระโดด
โดดจุ๊บ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไปจ้า checkpoint สา
คนนี้เขาบอกว่าหิวมากเลยนะจ๊ะขออุ้ยแฮมเบอร์เกอร์อยู่ทางนี้
ไปจากเขาเถอะไม่งั้นเขาจะ
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์
ไหนอ่ะเอา
กลับมาก่อน ถ้าเราไม่มองคุณตัวตุ้ยนุ้ยคนนี้เราก็จะไม่เห็นแฮมเบอร์เกอร์
ใช่เราก็จะเล่นผ่านๆเลยนะคะเนี่ย
เราต้องกราบขอบพระคุณคุณคนเมื่อกี้
อ๋อถ้ามีคุณคนที่กินเมื่อกี้ก็คือเท่ากับมีเบอร์เกอร์ใช่ปะ
ไม่บางทีก็ไม่มี
เบอร์เกอร์นี่ชิ้นใหญ่จัง
ว้าย
โอเคเลย
มันจะมีชิ้นสำหรับคนที่ชอบกินผักกับไม่ชอบกินผัก
เป็นไฟเราชอบกินมากคน
จริงนะคะใครดู story IG พี่แป้งนะคะ <laughs> ก็จะเห็นพี่แป้งไปกินค่ะ
อุ้ย คุณระวังนะมันจะมีใบพัดอ่ะมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลย เอ้าหูคุณมีดดูมีด
โอ้ดูมีดอะไรแล้วเพิ่งอยู่อันนี้ใหม่เนี่ยเป็นไฟล์ใหม่
มีดจะหั่นเราแล้ว
โอ้
อุ้ยมีดหั่นได้ อ้าวตกท่อเฉย
เฮ้ย
คุณภารกิจเราจะสำเร็จไหมถ้าตกมั่วๆแบบนี้เราไม่รู้เรื่องเลยนะ
<laughs> สำเร็จสิ
เอาเจอคุณอ้วนๆอีกแล้วแสดงว่าเจอเบอร์เกอร์ เห็นไหม ใช่จริงๆด้วยถ้าคุณอ้วนๆมานะก็จะมีเบอร์เกอร์ให้เรากิน
ใช่เราไม่ได้ว่าเขาเป็นคุณอ้วนๆนะคะ
เราไม่รู้ชื่อเขาอ่ะ
ใช่แต่ขอเรียกเขาว่าคุณอ้วนๆไหนอะ
อันนี้ไส้กรอก คุณแป้ง
คุณเก็บได้เท่าไหร่แล้ว
เก็บได้5แล้วคุณอ่ะ
โอ้โหคุณดูดิจานวิทอันนี้แบบ
ใช่เนี่ยเราดูคุณอยู่เราอยู่บนไส้กรอกคุณเห็นเราไหมตึดึงตึดึง
นี่นางฟ้าคนนั้น
โอ้โห โอ้ยมีเอเลี่ยนหลายตัวเลย แต่เราไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
เราเดินตามรอยคุณปุ๊กกี้โดยการขึ้นอุ้ยแฮมเบอร์เกอร์
ตามมาตามมา
ตรงไส้กรอกคุณเก็บยัง
อ้าวทำไมเราไม่มีอ่ะทำไมเราไม่มีเบอร์เกอร์อ่ะเอ้ยไปเอาเบอร์เกอร์ก่อน
<laughs> เนี่ยคุณปุ๊กกี้นี่เขาต้องเดินกับเรานะเพราะว่าเรามองหาแฮมเบอร์เกอร์คุณนี่เขาไม่มองเลย
ไม่ใช่ไม่มองเรามองไม่เห็น
อุ้ยดูบนหัวเราดิ
ไหนอ่ะ
อ๋อไม่ใช่หัวเรา
หัวใคร ไปไปคุณไปไปไป
เขินเลยไปดีกว่า
เอ้าตายเฉย
เราเหยียบศพไปเลย เฮ้ยคุณเห็นเราไหม
เห็นอยู่นี่ไง
ทำไมเราอยู่ข้างกันได้
อ๋อคุณเมื่อกี้เราลืมไปว่าเราผ่านแล้วทำไมเราไม่ตายแล้วมาโผล่ตรงนี้เลยเราก็ไม่เข้าใจ อ้าวล่วงอีกแล้ว
เดี๋ยวทุกคน มันมี stage ตรงนี้คุณเห็นไหม
ไหน
บน Your Time
ใช่ stage โอ้ยมี50
เฮ้ย
stage เลยเหรอ
51จ้ะเนาะ
51เลยเหรอโอเคก็50เหมือนกันแหละแหมด้านเดียวเอง
เราเล่นถึง50เลยไหมล่ะ เอ้ยหรือว่าเราจะเล่นถึง50แล้วเรามาดูว่าเนี่ยใน50เนี้ยเราได้แฮมเบอร์เกอร์ไปกี่ชิ้น เอาไหม
เอาสิ
มา
ไปเริ่มภารกิจได้
อยู่ในการแข่งขันไหมล่ะคุณอ่ะชอบไม่มองเราจะไม่บอกคุณละ
บอกเราก็ดีนะ
ไม่หรอกเราอยู่ในการแข่งขันแล้วมา
เฮ้
เราคือผู้ต่อสู้
เหรอเอ้ยเจอ มีคนเดินตามมาอุ้ยปีนกำแพงได้ด้วยอ้าว
เฮ้ย
อะไร
เราอยู่ที่ไหน
เอาดิเอาดิ เอ้ยเรากินได้
อะไร
เรากินเบอร์เกอร์ได้เมื่อกี้
เราก็กินได้ เขาทุกตื่นเต้นนะ
มันจะไม่หายเหรอ
I don't know
อ้าว
เราจะช่วยเหลือกันนะคะในบางเรื่องตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันกัน แต่เราจะไม่ช่วยเหลือเรื่องการบอกแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
ได้เหรอ
ใช่
ขอร้องไห้
ภาระเอ้ยไม่ใช่ภารกิจ <laughs> อะไรนะจะพูดว่าอะไรนะ
อ้าว
ลืม
F O O D อ้าวล่วงปุ๊บ
ตูม ที่เดียวกันไปเลย
เอาใหม่ F
O
O
O
D
G fruit
แปลว่า
อาหาร
นั่นแหละค่ะตามนั้นนะคะทุกคนอ้ายมีคนไปแอบแบบเบอร์เกอร์เงียบเชียว เงียบเชียวนะ
อันนี้จะรอมันหายปะเนี่ย
น้องเป็ด
อะไร
น้องปักน้องเป็ดน้อยจึง จึง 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 เต๋
เพื่อนเพื่อนของเราเองนะคะ
คุณเทนนิสเดินมานะคะ
จะอยู่เป็นเพื่อนของเขา เฮ้ยอันนี้เหมือนประเทศไทย แต่ไม่ใช่เอ้ยเหมือนเนเธอร์แลนด์ปะ
ใช่ ไม่ใช่ฝรั่งเศส
อ่ะพากันมั่วแล้วนะจ๊ะไม่ใช่พากันมั่วเทนนิสมั่วคนเดียว
ใครรู้บอกพวกเราด้วยนะคะ
V V U
สามสี อะไรเนาะ B U R R
R R อะไร R G จ้ะ
เอาเหรอ B U R G E R
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
สีฟ้าแล้วกันไม่ได้ไม่น่ารอด
ยังไม่เดินข้ามไปสีเหลืองเลย
สีแดงแล้วกัน
อ้าวมีคนได้แล้วสีแดง
อันนี้ก็น่าจะสีแดง
<laughs> เราขึ้นมาคุณเทนนิสได้หายไปแล้วนะคะ สีน้ำเงินนะเอ้ยสีน้ำเงินใช่ด้วย
อ่ะแล้วคุณจะบอกทำไมล่ะคนเรากำลังแข่งขันกันอยู่นะแต่ก็ขอบคุณนะจ๊ะแต่เราจะไม่บอกถ้าเป็นเรานะเราจะไม่บอก
เอาเหรอ โอเค
แต่เขาแบบเป็นมีความเป็นคนดีอยู่นะ ขอบคุณที่บอกเราฮะ
อ้าว
แต่เวลาได้แฮมเบอร์เกอร์นี่คือเงียบเลย
คุณหลอกเงียบอ่ะ แล้วเขาก็นำเราไปแล้วนะคะ เขาไม่รอเราอีกแล้ว
รอทำไมคะเราเป็นคู่แข่งกันเนาะ
อ้าวได้อุ้ยเบอร์เกอร์ ตุดุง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 เว้ย
โอ้คุณทิชชู่ใส่ตรงนี้ดีกว่า
มอนทิชชู่เหรอ
ใส่ไม่ได้เขินเลย
ไปได้ ทิชชู่ม้วนเบลเลอร์เลยนะคะทุกคน
โอ้ เฮ้ย
เพราะว่าเรา
ว้าย
อ้าว ตายคุณมาใหม่ค่ะคุณ
เฮ้ย
เราลงมาแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมคุณได้13 อันนะ
ก็คุณ save ไปแล้วไง
ทำไมคุณได้13อัน
แสดงว่าคุณต้องลืมเก็บสักอันน่ะ <laughs> หูตรงนี้เบอร์เกอร์เพียบเลยคุณ ตามมาตามมาตามมา มีเบอร์เกอร์เต็มเลย
เฮ้ยทำไมคุณได้13อันนะ
ก็เมื่อกี้คุณอาจจะยังไม่ได้เก็บแล้วล่วงไปก่อนไง
เราเก็บแล้ว
อ้าวไม่รู้อ่ะ แสดงว่าตอนนี้เรามีสิทธิ์ชนะใช่ปะ
ไม่รู้ เราจะไม่บอก
อุ๊ยคุกกี้ทำไมคุกกี้เป็นแบบนี้อ่ะ
อันนี้มันคือโครา
ไม่ที่เราเหยียบอยู่สิ เนี่ยคุกกี้ที่คุณกำลังจะเหยียบอ่ะ
อุ้ย
อ้าวร่วง มาเหยียบเบอร์เกอร์อีกแล้วนะคะทุกคน โอ๊ยเจอพิซซ่าของโปรด33แล้ว
เราชอบกินชีส
เราเจอเบอร์เกอร์อีกแล้วอ่ะแล้วคุณยังไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณเราบอกว่าอย่าพูดไง <laughs> แล้วก็เราแข่งขันกันอยู่เนอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีชักโครกเลยคุณ
ชักโครกไง
ชักโครกชักโครกเลยรอบเนี้ย
Okay. Yeah.
คุณเห็นชักโครกไหมอ้าวแหมนำเลยนะเราอ่ะนำเลยนะเราอ่ะ กระเด็นเลยลงชักโครกไหม
โลฮะ
ลงชักโครกไหม เข้ามาแล้วเข้ามาในปากเลย
ฮ่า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 
เราเจอเบอร์เกอร์อีกแล้ว
โอ้อุตส่าห์จะไม่บอกเนอะ
มีคนเงียบกริบอ้าวตายเฉย
วาย อู้
มีคนเจอเบอร์เกอร์แล้วเงียบกริบนะคะทุกคน ปิ้วปิ้ว เฮ้ยโอเค อ้าวเขาไปไหนของเขาแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
เจอเบอร์เกอร์อีกแล้วแสดงว่าคุณเดินเลย <laughs> คิดว่าเขาตายแล้วกลับมาไม่งั้นเขาก็จะพลาดอีกอ้าวใครชนเราอ่ะทำไมตายอ่ะ
เอือ
เอ้าเนี่ยตายอีกแล้วทำไมตายอ่ะ เอเลี่ยนโดนสีเหลืองๆเหรอ
ไปแล้ว เฮ้ยคุณถ้าสมมุติเราถึงก่อนก็แปลว่าเราชนะนะ
อ้าวไม่ได้ตกลงกันไว้นี่ อะไรอ่ะมีกดมาทีหลังเหรอ
อ้าวถ้าเราถึงก่อนแล้วค่ะสมมติแบบแฮมเบอร์เกอร์เรานำ แล้วคุณยังอยู่แบบอยู่ที่เดิมแต่แฮมเบอร์เกอร์คุณก็นำเหมือนกัน
งงกระโจดแล้วนะคะตอนนี้ เราเจอเบอร์เกอร์อีกแล้วเจอเบอร์เกอร์อีกแล้วเราก็กินแล้วเรียบร้อยอุ้ยสองอันสองอันสองอันไปทางนี้ดิ ไม่เป็นไรเราลงได้ขึ้นใหม่ได้อ้าวลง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  อยู่ฝั่งนี้เบอร์เกอร์อยู่ฝั่งนี้
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เบอร์เกอร์เรานำคุณเทนนิสอยู่นะคะ
เบอร์เกอร์อยากได้เบอร์เกอร์
ตอนนี้คือเราหาหมดนะคะ
ไปค่ะเราได้แฮมเบอร์เกอร์มาประมาณ10 ล้านชิ้น
เอา อ๋ออันนี้เลื่อนเองเหรอเออไม่รู้อ่ะ โอเคได้แล้ว เราว่าเราเห็นเบอร์เกอร์ซ่อนอยู่ เรา24แล้วอ่ะคุณ ผมก็ตามอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ตามอ่ะก็ตาม
อะไรเนี่ย ยอมไม่ได้
เขาจะไม่ยอมเรานะคะคุณเทนนิสตอนนี้
เราอยู่ในการแข่งขัน
ตามมาตามมาคุณ ตามมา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  อ้าวตายเฉย
ว้าย
ไม่เป็นไรเรา26อันเราทำ
เราบอกว่าถ้านั่นแหละ
เอ้าทำไมตายล่ะ
ว้ายว้ายดิฉันไปก่อนไม่รอแล้วนะ
แล้วคุณก็ตาย
ไม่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  ฉันเก่งนะ โอ้โหนึกว่าแฮมเบอร์เกอร์หัวคัพเค้กนี่เหมือนจริงๆเลย ภารกิจเราอะเหลือ
ทำไมอ่ะ
49แล้วอีก2ด่านเท่านั้นคุณ
โอเค
เฮ้ยคุณมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์อะ
27
จริงเหรอ
ใช่ คุณน่ะน่าจะพลาดไปสักอันหนึ่งอ่ะคืออันไหนอ่ะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นพี่น้องกันเราให้อภัยกันได้
คุณยังนำเราอยู่เลยนะเมื่อกี้แถมตั้งกดขึ้นมาตอนนำด้วยนะ
ไม่เป็นไร อ้าวเราโผล่มานี่แล้วเราชนะแล้วแหละ
จบแล้วเหรอ51อันจบแล้ว
อุ้ยเก่งจังเทนนิส
เอาคุณพลาดไปทั้ง2อันเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้ก็คือเราเพเรื่องเราไปถึงช้านะคะแต่ว่าเบอร์เกอร์เรามาลุ้นกันว่าเราจะชนะไหม
คุณพลาดไปเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ว่าไม่น่าพลาดนะ
ว้าย
29แล้วอ่ะเราขาดอันเดียวอ่ะ
อ้าว
เราขาดอันเดียวอ่ะคุณ อุ้ยมีด่านจะจบอยู่นี่เทน นี่ต้องปีนขึ้น นี่บินได้ บินไปแล้ว นี่ congrats you win ฉันชนะ
อ้าว ชนะไปหมดเลย
ชนะแบบงง
ไหนอะคุณ
checkpoint จ้า
นี่เหรอ เฮ้ยเจอกันแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเล่นเกมนี้ของพี่แป้งกับเทนนิสตอนแรกเขาว่ายังไงนะว่าเขาชนะแล้วใช่ปะแต่เขาลืม checkpoint อะ
น้ำตาไหลจริงจังนะทุกคนบอกเลย
ก็คือพี่แป้งนะชนะทั้งมาถึงก่อน checkpoint ก่อนแล้วก็เบอร์เกอร์พี่แป้งมากกว่าแน่ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะพวกเราไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย